สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 10 มกราคม 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา 18:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไซอับดุลลอฮ์มุฮัมมัดคอลฟาน อัชชามิซี เอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2558 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 18:41 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา 18:45 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนำนักการสาธารณสุขดีเด่นประจำปี 2565 ประกอบด้วย 1. ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริหาร 2. นายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทบริการ 3. ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทวิชาการ 4. นายณัฐพลทองไหลนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทผู้นำชุมชน 5. นายพนมนามผานนักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทร ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในการนี้คณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรและคณะกรรมการรางวัลชัยนาทนเรนทรร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 13:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายมานูเอลมอนตานาประธานกลุ่มมิชลินประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกและออสเตรเลียและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสมทบโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือพร้อมทั้งของที่ระลึกสัญลักษณ์มิชลิน ศาสนาจารย์ทวีศักดิ์มหาชวโรจน์ประธานมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยนำคณะกรรมการที่ปรึกษาและคณะกรรมการพิพิธภัณฑ์หมอเจ้าฟ้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานจัดตั้งพิพิธภัณฑ์หมอเจ้าฟ้า และการจัดสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณโรงพยาบาลแมคคอมิกจังหวัดเชียงใหม่และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมทั้งเหรียญทองที่ระลึกสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา 7:25 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางสัตวแพทย์สำหรับการทรงงานวิสัญญีและการผ่าตัดภายในห้องศัลยกรรมปลอดเชื้อตามขั้นตอนและมาตรฐานทางสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยให้กับสุนัขสายพันธุ์พุดเดิ้ลจำนวน2ตัวได้แก่สุนัขเพศผู้ชื่อหมอนทองอายุ 11 ปีเข้ารับการศัลยกรรมตัดถุงอัณฑะร่วมกับการทำหมันเนื่องจากตรวจพบเนื้องอกที่อัณฑะทั้งสองข้าง และสุนัขเพศเมียชื่อขนุนอายุ 2 ปีเข้ารับการผ่าตัดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัดโดยทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะสุนัขเกิดจากการสะสมรวมกันของตะกอนแร่ธาตุในทางเดินปัสสาวะพบได้บ่อยในหลายปัจจัยอาทิ สายพันธุ์ อาหาร พฤติกรรม สภาพแวดล้อม รวมถึงความเป็นกรดด่างในปัสสาวะ และการติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือโรคบางชนิด เช่น ไทรอยด์ หรือมะเร็งบางชนิด สามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดนิ่วตามมาได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2564 วันนี้เวลา 8:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนา ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากสถาบันสมทบและคณะต่างๆ เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน 3,358 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มีปณิธานมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงวิชาการชั้นสูงที่เกี่ยวข้อง มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อสร้างผู้พัฒนาและผู้สร้างเทคโนโลยีที่เหมาะสม สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงและยั่งยืน ในการนี้องคมนตรีมีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า เมื่อท่านตั้งใจดีมีแผนดี มีหลักวิชามีเหตุผล มีความภาคเพียร และสามารถร่วมมือร่วมงานกับผู้อื่นได้ดังกล่าวแล้ว ก็จะเกิดความทราบตระหนักด้วยตนเองขึ้นว่า งานที่ทำนั้นจะได้ผลดีแน่นอน แม้อาจยังไม่ปรากฏผลในปัจจุบันทันตาเห็น แต่ก็แน่แก่ใจได้ว่าจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีในเวลาต่อไป ความแน่ใจดังนี้เป็นอานิสงส์สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้ท่านภูมิใจมั่นใจไม่ท้อแท้เกิดพลังทั้งกายและใจที่จะกระทำต่อไปจนถึงที่สุด ขอให้ทุกคนนำถ้อยคำทั้งนี้ไปคิดใคร่ครวญให้แน่ชัดให้เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่การงานและแก่การครองชีวิตของตนในภายหน้า
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานผ้าไตรและพระโอวาทแก่นาคในโครงการอุปสมบทพระภิกษุและบวชชีพรหมโพธิณดินแดนพุทธภูมิ วันนี้เวลา 16 นาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในการประทานผ้าไตรแก่ศาสตราจารย์กิติคุณบวรศักดิ์อุวันโนประธานกรรมการมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดโครงการอุปสมบทพระภิกษุและบวชชีพรหมโพธิณดินแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียครั้งที่ 4 เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มกราคม 2566 โดยมีผู้อุปสมบทพระภิกษุ 75 คนและบวชชีพรหมโพธิ 74 คนซึ่งจะเดินทางไปบรรพชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยาและอุปสมบทณวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียในวันที่ 11 มกราคม 2566 แล้วจะปฏิบัติสมณธรรมทำวัดสวดมนต์ศึกษาไตรสิกขาปฏิบัติสมาธิที่พุทธคยาเป็นเวลา 4 วันก่อนจะจาริกไปยังสังเวชนียสถานเพื่อปฏิบัติสมาธิถวายพระราชกุศลและถวายพระกุศล โอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่นาคที่จะอุปสมบทความตอนหนึ่งว่า คำว่าบวชนั้นมาจากคำว่าบรรพชาซึ่งแปลว่าการเว้นทั่วหมายถึงการงดเว้นจากความชั่วทุกอย่างทั้งทางกายวาจาและใจ โดยในแล้วคือการละเว้นวิถีชีวิตความเป็นอยู่เดิมของผู้ครองเรือนเข้าสู่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการขัดเกลากิเลสให้เบาบาง ท่านผู้เข้าบรรพชาอุปสมบทไม่ว่าจะระยะยาวหรือระยะสั้นจึงมีหน้าที่ศึกษาวิถีการดำรงเพศบรรพชิตว่าต้องทำอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรักษาศีลซึ่งเป็นการศึกษาขั้นต้นของบรรพชิต หากท่านไม่สำรวมในพระปาติโมกข์มีศีลสิกขาไม่เรียบร้อยสมบูรณ์เสียแล้วสมาธิสิกขาและปัญญาสิกขาก็ไม่อาจสำเร็จประโยชน์ได้ครบถ้วนตามกระบวนการไตรสิกขาในพระพุทธศาสนา
ประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีประชาชนทยอยเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพร้อมถวายแจกันดอกไม้และสิ่งของที่หน้าพระรูปเพื่อขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันอาทิคณะชาวปัตตานีบริษัทไทยยานยนต์ 1950 คณะจิตอาสา 904 จังหวัดนนทบุรีบริษัท MGC Marine and Charter Asia จำกัด มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 75 เฉลิมพระเกียรติเขตสายไหมสมาคมยุวเกษตรกรสากลแห่งประเทศไทยสมาคมพลร่มไทยข้าราชการบำนาญอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ดรุณสิกขาลัยโรงเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สำนักงานศึกษาธิการภาค 1 จังหวัดลพบุรีเทศบาลตำบลหนองเสือจังหวัดปทุมธานีภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กิ่งกาชาดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งนี้ประชาชนสามารถร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ